สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่ไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุนะคะสุขวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านเกิดวันที่ 7 พฤศจิกายน 2507 7 พฤศจิกายน 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้หรือยังค่ะผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะท่านที่สอบถามมาท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะช่วงนี้ค่ะในช่วงนี้ค่ะท้องถิ่นทุกแห่งค่ะท้องถิ่นทุกแห่งไม่ว่าอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 นะจ๊ะเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2507 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไม่ควรเกินเดือนพฤศจิกายน 2567 เพราะอะไรเพราะท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 7 พฤศจิกายน 2507 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้นะคะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 นะจ๊ะค่ะก็ คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่นณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารค่ะเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะคะบัญชีที่ท่านใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดค่ะก็ต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีที่ท่านเอาไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวไหมบางธนาคารค่ะถ้าเปิดบัญชีไว้นานๆเจ้าตัวไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจ จะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะบัญชีนะคะถ้าท่านเอาบัญชีที่โดนปิดไปโดยที่ท่านไม่ทราบนะคะถึงคราวที่ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลา แต่จะเสียเวลานะคะ เคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะ ถึงคราวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรก กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จนะจ๊ะ โอนไม่สำเร็จเพราะบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามานะคะ 7 พฤศจิกายน 2507 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ในช่วงนี้ไม่ควรเกินเดือนพฤศจิกายน 2567 นะจ๊ะ ผอ.น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวค่ะ ไม่ควรเกินเดือนพฤศจิกายน 2567 เพราะว่าถ้าท่านลงแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ค่ะ ก็คงจะชัดเจนกันนะคะ ค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ